มา ว่าจะมาหาหมองออกนะพอดีต้องมาโมมาพ่อ
ครับผมนี่ครับ บรรยากาศของ ทีมงานนะครับเนาะ ครับนกเขาใหญ่โซลยองครับวันนี้ครับก็ได้มารวบรวมตัวครับ ออกหมายต่อนกครับ วันนี้ครับออกมา หมายดงครับพี่น้อง ครับเป็นดงครับข้างในข้างในเป็นดง นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ เอานกลงมาแล้วครับพี่น้อง เอ่อเห็นในอยู่ในกิน กันกินเนาะครับเนาะกินข้าวปลาครับพี่น้อง มื่อนี้ครับมาหลายท่านครับ เป็นสิบคนแล้วครับนี่ครับยังมาบ่ทันเบิดครับเหลืออาจารย์ต้นอาจารย์เอ ยังบ่ทันลงมาครับอันนี้ก็ได้ไปแล้วครับผู้ละแต้มนะครับ อาจารย์บุญท่าน ยัด ค้อนค้อนเดียวสองแต้มครับนี่ครับ ปลาเป็นดงครับ ดงข้างใน ครับนี่ครับก็รอชมครับ มื่อนี้ก็มากินข้าวปลากันครับกับทีมงาน ครับรอชมและติดตามครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงพอดีครับทีมงานก็ได้เอานกลงมาเบิดแล้วครับนี่ครับ สกอตอนเที่ยงนี่ครับก่อนกินข้าวครับ
อาลาของพ่อสว่าเลย
ตอนเช้านี่ประมาณ
ผมสั่งไม่
โอ้หลายเต็มนะครับจานต้นผู้เดียวซีครับเสือเถาจัดอีกแล้วครับ นี่ครับ
บักไอ้
ของเพื่อนครับ
แตงไทยไหม
เสือเถาจัดไปซีครับ พุ่นทรัพย์จัดไปสองครับอาจารย์บุญท่าน ครับนะครับ
เห็นคนทักไปหลายมัน
นั่งรุ่นแต้มสามอยู่เพิ่นครับเพิ่น
ผมตามมันมาตลอด
จานนัดลอกวิ่งจัดไปอีกหนึ่งครับจานเอทวีชัยสองแต้มเนาะครับเนาะ
ที่นี่
ครับนี่ครับเมื่อนี้ครับ
ไอ้ของเงินยังกว่าอาทิตย์
กำลัง
วันดี
ตัวสีอ่ะ
ทำกับข้าวเนาะครับเนาะกินกันตอนเที่ยงครับเมื่อนี้ครับ
ตัวนี้เก่งเก่งของหมอ
ก้อยปลานิ่นครับพี่น้องนี่ครับ
หมอหมอขายให้หมูกันไปบัดนี้
เชฟเอครับ มาเองเลยครับจัดเอง
บัดนี้อยากได้คืนบัดนี้
ซื้อเองทำเองครับเมื่อนี้ครับ
เอา
ต้มปลานิ่นครับพี่น้องโอ้แซ่บๆครับมื่อนี้
เอามันกลับคืน
นี่ก็
บัดนี้
ส้มตำเนี่ยนะครับเนาะนี่ครับ
เห็นเขาคอมเมนต์แต่ว่า
นี่ครับ
หมอก็เลยกลับไป
มีแนวแก่ข้าวน้ำครับพี่น้อง
เอามาขึ้นเอามาอยาก
แก่ข้าวกันครับ
นี่ก็เลยมาเดือดร้อน
เอาครับ เดี๋ยว
เดือดร้อนเงินก็เลย
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับ
ผมไม่เห็นตอนกลางคืนเนาะผมวิ่งงานอยู่ผมเห็นผมบอกเอา
กำลัง เย็ดด้วยครับ ครับลงมาบนสุพนแล้วครับ
หมอลุงขายบักแตงไทยด้วยเนี่ยผมก็เลย
นี่ครับเชิญเลย
ทักทักไปหา
จานต้นในเลี้ยวตันตัวนึงครับเลี้ยวตัน
ยังน้อยแต่ออดดีนะ
เลี้ยวตันเสียงน้อยครับนี่ครับ
ตัวนี้กลางไปไงเขียนตัวนี้กลางไปไงแตงไทย
อ่า
เอาดังเนี่ยเอาดัง
ขออนุญาตเทนกินก่อนนะครับพี่น้อง
ก็เลยว่าอาจารย์มันมีคนมันมีคนจองแล้วผมว่าจอง
นี่ครับบรรยากาศ นึงครับ จานัด จานัด จัดไปครับเมื่อนี้ครับ จัดยังครับหนึ่งแต้มแล้วครับโอ้โห ครับพี่น้อง ยังดีที่ไม่แห้วครับวันนี้ครับ ครับ ทีมงานเออมายังเนาะอาจารย์ นี่ครับ โอ้ยสู้อาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่ได้ดอกมื้อนี้โอ้ยเสือเฒ่าครับเสือเฒ่า แซมทุกสนาม เนี่ย <laughs> นกกระมันคนต่อกะเก่ง โอ้ยอมแพ้แล้วครับ สุดยอดเลยเสือเฒ่านะครับ บรรยากาศครับพี่น้องโอ้นี่แหละ หลังจากเหตุการณ์เหตุงานกันมาเหนื่อยเนาะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์ครับมาพักผ่อนหย่อนใจครับ นี่ครับ มักนกเขากับ ตัวนกเขาไปครับการพักผ่อนของแต่ละคนบ่คือกันครับพี่น้องบางคนก็ เบิ่งดูหนังฟังเพลงไปนะครับเนาะแต่ สำหรับคนชอบนกเขาก็ได้ออกมากินข้าวปลาต่อนกไปจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ สุดยอดครับนี่ครับ จักแต้มแล้วครับอาจารย์ครับจักแต้มแล้วครับสามแล้วครับเมื่อนี้ครับสามแล้วครับ อาจารย์มาตัวนกนกนกขอดหน่อยครับ นะครับบรรยากาศโอ้สุดยอดครับ นี่ครับตอนเที่ยงๆเนาะครับเนาะกินข้าวปลาครับพี่น้อง นี่ครับ ครับสกอร์เมื่อนี้ก็มีอยู่ ประมาณ สี่ โอ้ มันเจ็ดแปดเจ็ดแปดแต้มแล้วบ่ เก้าแล้วบ่ครับโอ้เก้าแต้มแล้วครับสกอร์รวมนะครับ สำหรับทีมงานครับ เสือเฒ่าผู้เดียวครับอาจารย์ต้นนี่ครับ จัดไป สี่ครับริวตันตัวหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบใน สายมงคลครับริวตันครับติดต่ออาจารย์ต้นได้ครับ ริวตันครับ โอ้ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วมีคนปิดแล้วครับ ทีมงานพูนอาจารย์ใหญ่เพิ่นก็จัดไปแล้วครับสองเตี้ยมค้อนเดียวสองตัวเลยครับมื้อนี้โอ้อาจารย์บุญท่านครับพูนซับ สุดยอดครับ นี่ครับ เอาครับพี่น้องมากินของข้าวปลาน้ำกันครับมื้อนี้ครับ ม้วนๆครับมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวครับทางหนึ่งสิกินข้าวทางหนึ่งก็รุ่นนกอยู่บ้านอาจารย์นัดเดือนรุ่นนก ว่าอาจารย์นัดครับ นี่ครับ มามามาครับกินข้าวน้ำกันครับกินข้าวปลาครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานครับ โอ้สุดยอดครับนี่ครับ ต่อนกเขากินข้าวปลาครับเมื่อนี้ครับโอ้สุดยอดสุดยอด เมื่อนี้มี ตำบักหุ่งก้อยปลาต้มปลาครับพี่น้อง มามามาสู่สู่สุขคนครับอาจารย์ทุกทุกท่านครับ นี่ครับ มีแนวเกียร์ข้าวน้ำครับเมื่อนี้ นี่แหละครับ นี่ครับ บรรยากาศ ทีมงาน เก้าครับ แต้มร่วมเก้าครับ ครับก่อนกินเขาเมื่อนั้นเขาเที่ยงนะครับเขาบ่ายครับ เดี๋ยว ก็มากินของกันครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมค่อนบ่ายครับ กินข้าวเด้อครับพี่น้อง